ด้วยนะ อย่าฝืนนะอายุอานามอาจารย์ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
นี่ไม่เพิ่งตีไปห้าไม้เองเนี่ย
จะเป็นลมแล้วใช่ไหม
อืม
เอาอย่างอาจารย์
ใช่ เอา
ไม่เป็นอย่างนี้อาจารย์
แม่
ไปใกล้มันทำไมอ่ะ
โอ้แล้วครับ
โดนแล้วครับไปใกล้มันทำไมโดนแล้วครับ
แล้วคืนมาเลยครับ อุ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ไม่ออกสายโอเว่นหนึบจะไม่ให้ออกเด็ดขาดสายโอเว่นหนึบมึงรู้มึงตายอย่างเดียว
ใจเย็น
โดนมาแล้วครับ ตายเห็นไหม
ตาย
สวิงเลยครับ
โอ้โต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  โตเลย
กินช้อนเลย
โอ้โหใจเย็นมันไม่ยอมง่ายๆงัดงัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้นโอ้โห
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้สะใจเลยครับท่านผู้ชม
สะใจครับ
สะใจไหมครับ
สะใจ
สะใจ เลยครับ นี่เล่นให้หมดเล่นให้หมด
หมด
ตัวนี้สะใจเลยครับ
ก็บอกน้ำสะใจตัวเท่าเข่าอ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ยังยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม
มาทางนี้แหละ
ปล่อย
เย้ เย้ เย้
โอ้โหปั๊ม
แปดโลครับตัวนี้
ตัวนี้สะใจจริง
แปดปะ
ได้ครับเจ็ดแปดแล้วแปดกว่าแล้วมึง
โอ้ยไม่เก้าหรอกนะพี่
อุ้ยไปสิบหรือ
เฮ้ยไม่สิบเหรอ
โอ้โห
ไม่ไม่เอาจริง
ได้ได้
อันนี้หัวมีเก้านะ
ไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ด
แปดโล
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดกับแปดอ่ะเออ
อะ
เจ็ดโลกว่า เจ็ดโลเจ็ดโลกว่าตัวเนี้ย
นะ อ่า
ไม่เจ็ดก็แปดเหรอ
อ่าไม่แปดก็เก้าไม่เก้าก็สิบละ
เย้ อ่ะอย่าอะไรนะครับ
อ่า
เฮอ
เดี๋ยว
เฮอริเคนเบดโอ้หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว
เฮอริเคนเบดครับดู ระวังมือเดี๋ยวก็งับมืองานเข้า
เฮอริเคนเบด
เฮอริเคนเบดครับ ยังไง
โอ้โห
โบก้าโบก้า
อืม
อ่าเดี๋ยวนะครับ เราไปร่มเดียวครับมีร่มไหม
เอากลางแดดเนี่ยสวย
อะไร โอ้โหสุดยอดครับไม่ออกเลยครับ
ตังมาให้ ขออนุญาตนะครับขอตากล้องทิ้งนะ
ตายเล่นอะไรกันเนี่ย
คนบ้าอะไรใส่แว่นข้างเดียว
มันดูเลย
เล่นอะไรกันเนี่ย
ตรงที่มันไม่สู้เลยมันคงเหนื่อย
ดูทีเดียวสองที
น่าจะมีเจ็ดแปดนะ
อู้แปดไม่ต่ำ
ได้ได้
ผมว่าแปดอะ
ครับ อ่าแปดไม่ต่ำครับ อาจจะสิบด้วยได้
ฮะ
ปลามันอ้วนนะเนี่ย
จริงเหรอ
ครับปลามันอ้วนนะเนี่ย
อันนี้ช่างได้เหรอพี่
ปลามันอ้วนนะตามระวังมือไอ้นั่นมันเขี้ยว
ตัวนี้นี่ตามกันตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับนะ
ครับตามตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ โอ้ตายตายตายครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ
สะใจ สะใจ
ปล่อยนะพี่จิ้มนะ
ครับผม
จิ้มปล่อยนะ
<laughs> แน่นอนแน่นอนครับ
ฮะ ปล่อยนะพี่เงี้ยปล่อยนะ
ปล่อยครับปล่อยครับ
เรียบร้อยโอ้
เอาไป
อุ้ยสิบเอ็ดกว่า เอานะถือครับเฮอริเคนเบด
ช่วยช่วยร่วมแสดงความยินดีหน่อยครับ
เออ
ไป
ขอขอตากล้องร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ
เอาห้อยห้อยห้อยหน่อยครับ
ดูกันนะครับใหญ่ไม่ใหญ่
อุ้มครับ ไม่ต้องยื่นครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวนะ โทษทีนะครับอันนี้ห้อยไว้เฉยครับ
ของจริงครับของจริง
ระวังมือมันระวังมันครับ
นี่ฮะ
เยี่ยม
ยอด
yes
ตามมาสองวันแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเขาไปยื่นใกล้ๆก่อนนะคือไปยื่นใกล้
โอเคครับ ไปเลยนะ
ฟรีสปูนหน่อยพี่กิ๊ฟ
ครับ